Supporting a charity in honor of this drink. I can't wait for you guys to try it. อย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะคะ
ล่าสุดค่ะน้องลิซ่ามาชวนดื่ม Thai up the World แต่เช้าเลยนะคะเนี่ยล่าสุดส่งความเคลื่อนไหวของเต้าลิสค่ะที่ ไอ จี Story นะคะน้องลิซ่ามาเคลื่อนไหวโดยการโพสต์รูปภาพกำลังดื่มชาไทยเมนูของตัวเองนั่นเองนะคะที่เอลเดวอนแล้วก็มีสองแก้วด้วยนะคะเนี่ยไม่รู้ว่าดื่มอยู่ที่สาขาไหนแต่ว่าน่าจะเป็นย่านบ้านของน้องหรือเปล่าเพราะว่าน้องลิซ่าบอกว่าสองวันนี้จะมาไลฟ์นะคะสองวันนี้ก็คือช่วงนี้แน่นอนค่ะน้องลิซ่าคงจะมาไลฟ์มารอดูว่าลูกสาวนะคะจะมาทำเมนูอะไรให้ได้ติดตามชมวันนี้นะคะเอลเดวอนกินชาไทยตามลิซ่าต้องมาแล้วป้าแม่และก็ช่วงดึกๆนะคะเรียกได้ว่าโอ้โหเวียนกันเต็มหน้าทำลายเลยค่ะสำหรับ account ของอาร์เซนอลและก็ account อาร์เซนอล Women นะคะได้มอบเสื้อให้กับน้องลิซ่าโดยคุณลีอาและก็ล่าสุดคุณลีอาก็มา repost story แล้วเรียกได้ว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะคะน้องลิซ่าได้เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะคะซึ่งเป็นเลขน้องลิซ่าชอบและก็เป็นวันเกิดของน้องด้วยนะต่อมาค่ะอันนี้เป็นข่าวเกี่ยวกับ Met Gala ฝรั่งเศสนั่นเองนะซึ่งบอกว่าจะมีวันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยจะจัดขึ้นที่พิพิธภัณฑ์ลูฟนั่นเองค่ะและก็บอกว่าเป็นงานการกุศลที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อหาทุนสนับสนุนกิจกรรมของพิพิธภัณฑ์นั่นเองซึ่งเขาบอกว่า BLACKPINK ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญของแฟชั่นวีคคาดว่าจะเข้าร่วมตามสื่อแฟชั่นบางแห่งอ่ะก็คือมีสื่อบางแห่งนี้นะเขาบอกว่า BLACKPINK จะเข้าร่วมและก็คาดว่าแต่ละคนก็จะมาด้วยลุคของแบรนด์ของตัวเองนะคะจีซูดิออเจนนี่ชาแนลนะคะโรเซ่อีฟแซงโดรองและก็น้องลิซ่าหลุยส์วิตองอันนี้เป็นข่าวลือคือช่วงนี้แน่นอนว่าน้องแชงเนี่ยได้ยินข่าวว่าน้องแชงนะคะจะไปเวทีเดียวกันกับน้องลิซ่าก็คือเพียโชนค่ะอ่ะก็รอติดตามนะคะเพราะว่ายังไงยังไง BLACKPINK ก็ใกล้จะ comeback แล้วล่ะอาจจะเป็นไปได้ค่ะว่าอาจจะเข้าร่วมรวมตัวกันแบบไม่ได้นัดหมายคล้ายๆกับตอนที่สาวๆไปพระราชวังบักกิงแฮมนะก็เป็นได้เนาะอ่าแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นสารที่ออกมาจากบ้านเบดของ BLACKPINK ค่ะล่าสุดเต้าลิสนะคะมาชวนแม่ๆไปดื่มชาไทยเนื้อล่ะบ้านเราก็เอากับเขาค่ะอย่าไปยอมซึ่งคาดว่าหลังจากที่น้องลิซ่ามาโพสต์นะคะทางประเทศที่เขามีสาขานี้น่าจะไปตามรอยกันเยอะอยู่นะคะวันนี้เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะนำมารายงานคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากทุกคนไปกดหัวใจให้กับเต้าลิสกันที่ ไอ จี กันด้วยนะคะลูกสาวมาชวนดื่ม Thai up the World แต่เช้าเลยค่ะ
Hi, this is Lisa, and we're here at Erewhon to make my Thai up the World organic Thai tea. And we're gonna start with the just iced tea, black tea, maple syrup, vanilla. And then we're gonna move on to the Clover organic heavy cream. And we're gonna add some Amara colostrum. And then I'm gonna add some sweetness into it. And then blend it together. Okay. Last but not least is pour it. And voila, we're done. Erewhon will